ปราการเนี่ยไปทำไปรังสรรค์เป็นเมนูอะไรได้บ้าง
ค่ะ อ่าค่ะและนอกจากนี้ค่ะทุกท่านคะสำหรับทุกๆท่านเลยนะคะที่มาเดินเลือกซื้อสินค้านะคะเราก็จะมีช่วงของค่ะถูกแล้วถูกอีกค่ะและก็ให้เลือกให้ทุกท่านนะคะสามารถเดินช็อปแล้วก็ลุ้นรางวัลต่างๆภายในงานค่ะซึ่งรางวัลต่างๆนะคะมีมูลค่ากว่าหนึ่งหมื่นการจัดงานค่ะ
นะครับ ครับ ครับ โอ้โหน่าสนใจมากๆเลยนะครับแล้วก็ยังมีศิลปินต่างๆนะครับที่จะมาร่วมสร้างสีสันให้กับงานของเราด้วยนะครับวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับพบกับเตวิชชัยทัศน์นะครับวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนพบกับเจมส์
นะครับเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนที่มาวันนี้หรือจะมีจัดงานอีกห้าวันมาจัดงานทั้งวันก็มีเครือข่ายแนวร่วมของเราไม่ใช่แค่มาปลาสลิดอย่างเดียวนะครับ นะครับเดี๋ยวก็ยังมีผลิตภัณฑ์อย่างอื่นอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นมะม่วง มะม่วงนี่ก็ถือว่าเป็น จี ไอ อย่างหนึ่งของสมุทรปราการของเราด้วยนะมะม่วงน้ำดอกไม้สมุทรปราการกับ อะไรนะมะม่วงน้ำดอกไม้ทุกบางกระเจ้า เป็นผลิตภัณฑ์ จี ไอ เนี่ยให้กับสินค้าทั้งสองประเภทที่ได้กล่าวมา ครับก็ขอเชิญชวนนะครับขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับแล้วก็บอกต่อ บอกต่อกันด้วยนะครับว่าเฮ้ย ปลาสลิดบางบ่อยังมีอยู่จริงนะผมก็ไปดูมาถึงบ่อมาแล้วยังเจอเกษตรกร ยังจำหน้ากันได้อยู่เลยเอ้าผมไปเยี่ยมถึงบ่อ
ความร่วมมือร่วมใจจากท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะฮะในการร่วมกันนับถอยหลังนะฮะเพื่อเป็นสัญญาณให้ท่านประธานในพิธีพร้อมกับคณะผู้บริหารด้านบนเวทีนะครับได้ทำการสัมผัสบนหน้าจอเป็นพิธีการเปิดงานอย่างเป็นทางการในวันนี้ครับ เอาละครับทุกท่านครับเมื่อพร้อมแล้วเราจะมาร่วมกันนับถอยหลังเพื่อเป็นสัญญาณในพิธีเปิดงานครั้งนี้ครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มต้นที่ ห้า สี่ สาม
สาม สอง
สอง หนึ่ง
หนึ่ง
เชิญท่านประธานและคณะผู้มี บริหารนะครับได้ทำการสัมผัสหน้าจอของเราเลยครับ
และนี่ก็ถือเป็นการเปิดงานปลาสลิดบางบ่อออนไลน์ทั่วโลกอย่างเป็นทางการค่ะ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะยังอยู่ต่อบนเวทีสักครู่นะคะลำดับต่อไป
เมนูเลยข้าวผัดปลาสลิดนะหรือว่าจะเป็นปลาสลิดทอดกรอบนะครับยำปลาสลิดอันนี้ก็เป็นเมนูยอดฮิตของร้านข้าวต้มเลยนะแต่ว่าต้มโค้งปลาสลิดก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่สามารถนำไปประยุกต์
สมมติท่านไหนนะคะที่เดินอยู่ในงานในวันนี้นะคะ
ครับผม
อยากจะเลือกซื้อเป็นของฝากนะคะก็สามารถเดินแวะชมในบูธต่างๆของร้านเราได้เลย
อืม ครับถือว่าเป็นการช่วยอุดหนุนผู้ประกอบการนะครับภายในจังหวัดสมุทรปราการของเราด้วย ได้รับความพิเศษต้องมาเดินทุกวัน
ต้องมาช่วงนาทีทองนาทีทอง
ถูกต้องแล้วก็ได้รับความนี้ถูกกับภารกิจด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับก็งานของเรานะครับวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก มิถุนายนนี้นะครับก็เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ ว่างหรือว่าอยากจะมาเดินชมงานหรือว่าจะพาคนใกล้ตัวคนที่รักมาเที่ยวชมงานก็เรียนเชิญได้เลยครับวันนี้หมดหน้าที่ของเราสองคนแล้วครับผมนายเอกพัฒน์ถาวรครับ
และดิฉันมอสน้ำอ้อยชนะพานค่ะ
ครับไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับกับผมและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ระวังระวังโดนล้วงกระเป๋านะ
โอเค
ขับรถไปเลย ขับรถไปหาที่โน่นเลย ไม่ว่างไง ไปแล้วไง เฮ้ยเดี๋ยวงุ้ จะมาหาว่าไปค่ะ ไม่เดี๋ยวกูไปให้ก็ได้แล้วเดี๋ยวบอกชื่อไว้เอาเปล่า ก็มันจำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวให้พี่สุไปพี่สุรู้สึกว่า หัวหน้าท่องเที่ยวก็อยู่ที่บ้านพี่สุ มันมีเบอร์ ไม่ก็ท่องเที่ยวก็ก็ส่งไอ้รายละเอียดให้กูแค่นั้นนะ แถมต้องส่ง ค่าตัง ไอ้จี้มันอยู่ใกล้ไอ้จี้ไป
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงชุดสลิงเคาะจริตจักรด้วย
หัวหน้าคุยเลยที่ผมบอก
เอาเลยใช่ไหมพี่เอาเลยใช่ไหม
ครับผม
อันหนึ่งสองสามครับ
หนึ่งสองสาม
ครับสวัสดีครับผมสาธิตกล่อมสวัสดิ์นะครับพาณิชย์จังหวัดสมุทรปราการ กิจกรรมในวันนี้นะครับก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านสุนิตชินศรีท่านก็ได้เล็งเห็นความสำคัญของการส่งเสริมช่องทางการตลาดให้กับสินค้าเกษตรจังหวัดสมุทรปราการนะครับท่านก็เลยมอบหมายให้กับทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสมุทรปราการร่วมกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับแล้วก็สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนะครับจัดตั้งแต่ต้นน้ำที่ดูแลสินค้าตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเลยนะครับมาร่วมกันบูรณาการร่วมกันจัดโครงการนี้ขึ้นมานะครับโดยสำนักงานจังหวัดเนี่ยดูแลเรื่องช่องทางการตลาดคือดูแลเรื่องเรื่องปลายน้ำ นะฮะในงานในวันนี้เนี่ยนะครับก็ได้จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก มิถุนายนนี้นะครับที่แกรนด์ฮอลล์ชั้นหนึ่งครับอิมพีเรียลเวิลด์สำโรงนะครับโดย ทางในกลุ่มของทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ได้ร่วมกันดำเนินการขึ้นมานะครับผมโดยงานนะครับจะมีกิจกรรมพิเศษก็คือกิจกรรมนะครับ สาธิตการทำอาหาร นะครับโดยใช้นะครับวัตถุดิบเป็นปลาสลิดบางบ่อแล้วก็วัตถุดิบที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับก็จะมีห้าวันด้วยกันห้าเมนูนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีศิลปินที่มีชื่อเสียงนะครับมานะครับแสดงนะครับในงานนี้ทุกวันนะครับทุกวันนอกจากนั้นนะครับท่านที่ได้มาเข้าเยี่ยมชมงานหรือมาจับจ่ายใช้สอยในงานเนี่ยก็จะมีเรื่องของของสมนาคุณนะครับของรางวัลก็มาลุ้นรางวัลได้ทุกวันนะครับยังไงก็เรียนเชิญนะครับท่านที่รับชมอยู่นะครับงานก็จะเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับวันแรกแล้วก็ถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่แกรนด์ฮอลล์ชั้นหนึ่งครับโดย ในโอกาสต่อไปนะครับสำนักงานที่จังหวัดก็มี โครงการที่จะเชื่อมโยงนะครับเอาปลาสลิดบางบ่อเราเนี่ยนะครับไปจำหน่ายนะครับยังต่างประเทศด้วยโดยช่องทางของทางกระทรวงพาณิชย์นะครับยังไงก็เรียนเชิญได้นะครับทุกท่านครับขอบคุณครับ